สวัสดีจ้าทุกคน กลับมาเจอกับน้องเมย์อีกแล้วจ้ะ นางแบบฟินแลนด์ ทั่วทีปทั่วแดน พาเข้าป่าคือเก่าจ้ะ บรรยากาศป่ามื้อนี้ทรงครึ้มฟ้าครึ้มฝนจ้ะ เมื่อวานก็ฝนตกไปแล้ว เมื่อเช้าก็ตกปรอยๆ พอฝนหยุดปุ๊บก็อดพาทุกคนเข้าป่าบ่ได้จ้ะ คือเก่า หมากบลูเบอร์รี่จ้ะ หมากดำ หลายคักก็เลยอดถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบ่ได้ แอบไปเก็บมาแล้วถังหนึ่ง บัดนี้มันหลายคัก เพราะว่าช่วงนี้มันใบมันเริ่มโลนแล้วเนาะจ้ะ ก็เลยเห็นแต่หน่วยอย่างเดียว นี่เก็บประมาณบ่ถึง 20 นาทีเต็มถังแล้ว ก็ได้หยังก็เอาจ้ะ กะต่าเห็ดก็เอามาพร้อมพุ้นเด้ โอ้ย คักอีหลี คนสาวมักเข้าป่านะจ๊ะ มื้อนี้บ่ได้มาคนเดียว มากับอันสาวปิ้นยา เดี๋ยวสิพาไปลุย เบิ่งว่านางบ่ได้เก็บหมากดำเด้ มื้อนี้นางเก็บหมากแดงจ้า เป็นไดหมากแดงอะ มาเบิ่งดู มันยังบ่สุกดี น้องเมย์เลยบ่เก็บ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องปิ้นยาเก็บก่อนนะจ๊ะ ตามมา ตามมา เดี๋ยวเทออกซะก่อน อยู่ทางพู้นพู้น นี่ถังนางนี่ นี่ถังนาง เพิ่งสิมากัน เดี๋ยวตามไปเบิ่งนางอยู่ทางพู้น นี่น้องปิ้นยาเก็บลูกอันนี้แหละจ้ะ เขาเอิ้นว่าลูกเรดเบอร์รี่ แดงๆ อ้าว ทักทายแฟนคลับหน่อย
สวัสดีจ้า มาเด้อ เก็บหมากไม้จ้ะ เก็บหมากไม้ เก็บหมากไม้ป่าเนาะจ้ะ
จ้ะ
เก็บขายละเนาะ ของเป็นเงินเป็นทองเนาะจ้ะ
หุ่นน้องปิ้นยารวยเด้ เก็บหมากไม้ได้หลายแล้วปีนี้ บ่แม่นสิซื้อรถไถนาอะไรแล้วบ่ บ้านเฮาอะ
เห็นบ่นี่ ที่รวยนี่บ่แม่นว่าผัวให้เงินเด้อจ้า เก็บหมากไม้ป่า
<laughs> เอาตักเอาตักเอา เดี๋ยวสิพาไปส่องถังนางพุ้นๆ นี่แดงๆ เนี่ยจ้ะ แม่นเบิดเลยนี่
เห็นบ่นี่ พุ้น
แต่ว่ามันยังบ่ค่อยสุกดีปานใด
มันยังบ่สุกดีปานใดจ้ะ
ขยันอีหลี โอ้ย เพิ่นรวย รวยหมากไม้เพียจ้ะ เบิ่งถังมาดูเพีย เพีย จนใกล้เต็มแล้วเด้นี่ มาคราวเดียวนึง โอ้ย สีแดงงามคักเนาะ เบิ่งดู สะออน คิดฮอดเมืองไทย อยากให้มีแบบนี้เนาะ สิรวยกันทุกคน ไป ไปเก็บต่อจ้ะ
เก็บต่อ เก็บต่อ
เอาเทสิน้อง เต็มแล้วนู่นน่ะ โอ้ย งามงามงาม ดกดกดก ตอนนี้ใบมันเริ่มร่วงแล้วนะจ๊ะ เห็นแต่ลูก ดกคักดกแน่พุ้น เพราะใบมันร่วงแล้ว มาเบิ่งทางนี้ นี่สิครับ ปุ้ย คักขนาดวะ ถ้าเบิ่งดูจ้ะ เบิ่ง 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 มีแต่ลูกเห็นบ่เนี่ยจ้ะ แม่นมันเบิดแล้วนี่ หน่วยใหญ่ๆ ส่ำนะ ตักก็ง่ายเด้อนี่ ใบบ่มีจ้ะแบบนี้ แม่นเบิด มา มา บัดนี้มาเก็บกันบัด โอ้ สะออน เก็บง่าย ลวด พวด พวด พวดเลยจ้ะ ใบบ่มี เบิ่งดู มันคัก มื้อนี้มีคนสั่งมาถังหนึ่งจ้ะ เจ้าของก็สิเก็บเองอีกถังหนึ่งเนาะ ได้ไปแล้วถังหนึ่งกะสิเก็บอีกถังหนึ่งจ้ะ มันใกล้สิวายแล้ว คนก็บ่ค่อยสั่งแล้ว โอ้ ขี้หญ้าคือมาหลายแท้เนาะบาด มื้อนี้เปียกจ้ะ เพราะว่าฝนตก แต่ว่าสิเลือกง่ายอยู่ เพราะว่าบ่มีใบ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม อากาศเริ่มเย็นๆ แล้วจ้ะ อยู่ฟินแลนด์ งามหมู่งามไม้ นี่ป่ากะโล่งๆ จ้ะ เขียวชอุ่มดีขนาดเลย ฝนได้ฝน หมากไม้กะหลาย โพดโพบักแตงโม แม่นมันเบิดแล้วนี่ พุ้น โอ้ ดกจนล้มว่ะ เบิ่งเอาจ้ะ บัดนี้มาอีหยังฮู้บ่จ้ะ มาพ้อเห็ดทุกคน ส่องหมากไม้ไปหมากไม้มา เห็ดหนังไก่บัดนี้ พ้อเห็ดหนังไก่ อุ้ย ถูกอีหยังล่ะ อุ้ย น้องเมย์เอากระต่ามานำอยู่เด้จ้ะ ถมเชือกเลย อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ขามัน เป็นได สองดอก พี่ พี่ อีกอะ เอ๊ะ ได้ทั้งเห็ด ได้ทั้งหมากไม้ อุ้ย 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 ขาอวบมาก ถมเชือกเลย อีกดอกหนึ่งกำลังอ่อนๆ อยู่เลยจ้ะ โอ้ โอ้ หยิบบ่ขึ้น ส่องไปอีก ตั้งไว้นี่ก่อนจ้ะ เบิ่งสิส่องไปอีก พ้ออีหยังอีกบัดนี้ เบิ่งจ้ะ เห็ดดำ เห็ดดำ หรือว่าเห็ดกระด้างฟินแลนด์จ้ะ น้องเมย์ขอเอิ้นเห็ดกระด้าง ผู้ใดสิเอิ้นเห็ดดำก็ได้ เห็ดกระด้าง เบิ่ง เบิ่ง ส่องมานี่อีก เห็ดกระด้าง โอ้ย เห็ดกระด้าง มันมักออกอยู่กับใบเฟิร์นนะจ๊ะ เบิ่ง เบิ่ง ทางพี้ก็มีอีกจ้ะ โอ้ย เอา ไปเอากระต่าก่อนเด้อจ้ะ ไปเอากระต่าก่อน มากระต่ามาใส่แล้ว อ่ะ เก็บจุ่มนี้ โอ้ย กำลังอ่อนๆ เลยจ้ะ กิ่งใหม่ มา มา มาทางนี้อีก ร่องน้ำมันชุ่มชื้นจ้ะ มันเลยออก อยู่กับร่องน้ำ ซุปนี่อย่างแซ่บเลยเด้อจ้ะ เห็ดอันนี้ ซุปแบบคือเห็ดกระด้างบ้านเฮา เพียกำลังสิออกดอกน้อยๆ น้องเมย์บ่เอาดอกนะจ้ะ จ่งมันไว้ เอาเป็นดอกใหญ่ๆ มัน อันนี้มันเพิ่งเริ่มออกจ้ะ มีอีกบ่ทางพุ้น โอ้ย คือลุยน้ำคักแท้เนาะบัดนี้ นี่ร่องน้ำ มันชุ่มชื้น มันเลยได้ออกจ้ะ อุ้ย ตกร่องน้ำ เบิ่งหันมาทางพี้ เจอเห็ดหนังไก่อีกจ้ะ นี่กำลังโผล่ เห็ดหนังไก่ อุ้ย เอามีดตัดซะจ้ะ มีทากพร้อม นี่ดอกหนึ่ง อ่อนๆ เลย งัดออกมาจากในหลุมเลย ถมไว้ก่อน ป่าเขียวชอุ่มชุ่มชื้นสวยงาม มันยังบ่ออกหลายเนาะจ้ะ ก็เลยได้ส่ำนี้แหละจ้ะ เห็ดไอ้กระด้าง เห็ดกระด้างฝรั่งหรือว่าเห็ดดำ ซุปแซ่บมาก ซุปแบบเห็ดกระด้างบ้านเฮาเลยจ้ะ นี่แต่ว่านิ่ม เนื้อมันสินิ่ม คือจั่งเห็ดตอนเห็ดกระด้างมันอ่อนๆ นี่ ถ้ามันออกหลายมันสิเป็นพืดเลยจ้ะ เดี๋ยวน้องเมย์สิพามาเก็บ มันต้องฝนตกดีๆ กว่านี้ก่อน แล้วมันสิมักออกกับใบเฟิร์น แล้วอันนี้ก็เห็ดหนังไก่ เวลากินเฮาก็ต้องลอกอันนี้มันออกก่อนเนาะจ้ะ ลอกอันข้างล่างมันออก เก็บ ถอนขนมันก่อน ถอนขน นี่ ถอนขนออก ถอนขนไก่ออกแล้วจั่งกิน เอาไปผัดมันเคี้ยวกรุบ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  คล้ายๆ หนังไก่ เขาก็เลยเอิ้นเห็ดหนังไก่หรือเปล่า <laughs> น้องเมย์ว่าผัดแซ่บกรอบอร่อย ลอก ถอนขนก่อน ถอนขนก่อนกิน วันนี้น้องเมย์สิไปเก็บหมากไม้ต่อก่อนเนาะจ้ะ ยังบ่เต็มถังอยู่ ไป ไป ตามมา เก็บหมากไม้ต่อจ้ะ มาเด้อ จ้วงเอา จ้วงเอา ใกล้เต็มแล้วเด้อจ้ะ พุ้นนา บ่ได้เฮ็ดเล่นๆ เด้นี่ เฮ็ดอีหลีเด้นี่ หลายคักปานนี่ เต็มเอา เต็มเอา ป๊าด หม่องนี่ดกคักดกแน่จ้ะ บ่มีฮอดใบหม่องนี่ เบิ่งดู แม่นน่ะ โพดโพแท้หม่องนี่ เต็มถังกระบาดนี่ละจ้า ป๊าด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ โคโลเคเล นี่จ้ะ ยาวไปแม่นเบิดแล้วนี่ เบิ่งดู สะออนเนาะจ้ะ เต็มสองถังก็จะเมือบ้านแล้วจ้า ไปก่อนเด้อ มาส่องของน้องปิญญา กินก่อนอันนี้ เห็นใหญ่ๆ ถังกว่า เต็มแล้วก็สิได้เมือบ้านแล้วจ้ะ มาฮอดบ้านแล้วจ้ะ บัดนี้ก็เอาหมากไม้มาเลือกเนาะจ้ะ หมากไม้มันเปียกจักหน่อยมันก็สิเลือกยาก น้องเมย์สิเอาอันไดร์มาเป่าเนาะจ้ะ มาเบิ่งว่ามันสิแห้งสิดีบ่ ลองทดลองเบิ่งภูมิปัญญาไทย เริ่มแห้งแล้วเราก็สิมาเลือกเนาะจ้ะ จุกแบบนี้น้องเมย์ก็เอาออกเลยจ้ะ จุกแบบนี้ มันเบิ่งบ่งามนะจ้ะ รสชาติก็ยังหวานอยู่จ้ะ หวาน บ่ทันได้จืดเนาะปานนี้ ก็เคลียร์มาทีละน้อย ทีละน้อย เลือกเป็นเฟียงไป อันหน่วยแตกก็เอาออก จุกก็เอาออก อันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว ผลไม้เลือกเสร็จแล้วใส่กล่องเรียบร้อยจ้า รอเอาไปส่งลูกค้านะจ๊ะ ราคาก็ 45 ยูโร เอาไปคูณเงินไทยเบิ่ง 1 ยูโรเท่ากับ 36 บาทเนาะจ้ะ นี่ละ ราคามันลดแล้ว